ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องวันนี้เราจะพาไปพบกับหนึ่งในรถกระบะพลังไฟฟ้าที่ทรงพลังและล้ำสมัยที่สุดในตลาด สองพันยี่สิบหก GMC Sierra F นี่ไม่ใช่แค่รถยนต์ไฟฟ้าทั่วไป แต่เป็นการประกาศศักดาแห่งนวัตกรรม ความแข็งแกร่ง และฝีมือการออกแบบระดับอเมริกัน Sierra F คือวิสัยทัศน์ของ GMC ที่มุ่งสู่อนาคตพลังงานไฟฟ้าอย่างเต็มตัว พร้อมๆคงไว้ซึ่ง ดี เอ็น เอ ของความบึกบึนที่เป็นเอกลักษณ์ของตระกูล Sierra ด้วยการผสมผสานระหว่างดีไซน์พรีเมียม เทคโนโลยีล้ำยุคและสมรรถนะอันเร้าใจทำให้ สองพันยี่สิบหก Sierra F กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของโลกกระบะสมัยใหม่อสิ่งแรกที่สะกดทุกสายตาคือดีไซน์ภายนอก สองพันยี่สิบหก Sierra F ได้ก้าวข้ามเส้นขีดของความเป็นกระบะแบบดั้งเดิม แต่ยังคงความทรงพลังและมีอำนาจด้านหน้ามาพร้อมๆกระจังหน้าทรงปิดดีไซน์ทันสมัย พร้อมๆไฟแลดแบบแอนิเมชันที่ส่องแสงโดดเด่นในยามค่ำคืน โลโก้ GMC ส่องสว่างอย่างหรูหราแสดงตัวตนของรถไฟฟ้าอย่างเต็มภาคภูมิ เส้นฝากระโปรงหน้าดีไซน์โฉบเฉี่ยวรับกับเส้นสายตัวถังที่เน้นความแอโรไดนามิกเพิ่มทั้งความสวยงามและสมรรถนะ รถคันนี้ติดตั้งล้อขนาดมหึมา ยี่สิบสี่ นิ้วที่ช่วยยกระดับบุคลิกให้ดูทรงพลังยิ่งขึ้นไฟหน้าทรงตัว ซีแบบแลดและไฟท้ายแนวนอนเชื่อมด้วยแถบไฟส่องสว่าง ช่วยเสริมความทันสมัยตัวถังมีเส้นสายคมชัด แสดงถึงพลังและความสง่างามในทุกมุมมองเส้นไหลด้านข้างขับให้รถดูเคลื่อนไหวแม้จะจอดนิ่งอยู่กับที่ กันชนหน้าและหลังถูกออกแบบให้เข้ากับตัวถังพร้อมพร้อมเพจกันกระแทกและตะขอลากที่เน้นความเป็นรถสายลุยเต็มขั้นออนอกจากความสวยงามแล้ว ภายนอกยังถูกออกแบบมาอย่างชาญฉลาดอ Sierra F สองพันยี่สิบหก มาพร้อมพร้อมระบบ Multiple Midgate และประตูท้ายอเนกประสงค์ที่สามารถพับแบ่งพื้นที่ระหว่างห้องโดยสารและกระบะท้ายได้ เมื่อพับ Midgate ลงสามารถบรรทุกของยาวได้เกือบ สิบเอ็ด ฟุต เหมาะสำหรับงานบรรทุกขนาดใหญ่ โดยไม่ลดทอนความสบายของผู้โดยสาร พื้นกระบะผลิตจากวัสดุคอมโพสิตแข็งแรงทนรอยขีดข่วน และการสึกหรอได้ดีอีกทั้งยังมีพื้นที่เก็บของด้านหน้าแบบ frunk ที่ปลอดภัยและกันน้ำเหมาะสำหรับเก็บสัมภาระหรือเครื่องมือช่องเสียบชาร์จไฟติดตั้งอยู่บริเวณบังโคลนหน้าด้านคนขับ พร้อมพร้อมไฟแสดงสถานการณ์ชาร์จอย่างชัดเจน ดีไซน์แอโรไดนามิกของตัวรถช่วยลดแรงต้านลม และเพิ่มประสิทธิภาพการวิ่งได้อย่างยอดเยี่ยมอภายในห้องโดยสาร Sierra F สองพันยี่สิบหก ถูกยกระดับให้หรูหราเสมือนห้องรับรองสุดพรีเมียมผสานความล้ำสมัยความสบายและความประณีตไว้อย่างลงตัว วัสดุภายในใช้หนังแท้แบบเจาะรูประดับด้วยไม้จริงและอลูมิเนียมขัดเงาแผงแดชบอร์ดเรียบหรูโดดเด่นด้วยหน้าจอสัมผัสแนวตั้งขนาดใหญ่ สิบหกจุดแปด นิ้วควบคุมระบบทั้งหมดของรถได้ในจอเดียว มาตรวัดดิจิทัลขนาดกว่า สิบเอ็ด นิ้วแสดงข้อมูลความเร็ว ระยะทางและระบบช่วยขับขี่อย่างคมชัดพวงมาลัยดีไซน์ล้ำแบบฐานตัดพร้อมพร้อมปุ่มควบคุมระบบสัมผัส เบาะนั่งหรูหราปรับอุณหภูมิได้ทั้งร้อนและเย็นพร้อมพร้อมระบบนวดในตัวเพื่อความผ่อนคลายสูงสุดออไฟ Ambient Lighting รอบห้องโดยสารสร้างบรรยากาศอบอุ่น และสามารถปรับสีได้ตามต้องการคอนโซลกลางกว้างขวาง พร้อมพร้อมแท่นชาร์จไร้สายและพอร์ต ยู เอส บี หลายจุดระบบเสียงพรีเมียมจาก Bose มอบคุณภาพเสียงคมชัดระดับคอนเสิร์ตหลังคากระจกพาโนรามาขนาดใหญ่ช่วยให้ห้องโดยสารโปร่งโล่งและหรูหรามากขึ้น ที่นั่งแถวหลังให้พื้นที่ขาเหลือเฟือ พร้อมพร้อมช่องแอร์แยกและที่ชาร์จส่วนตัว Sierra F จึงไม่ใช่แค่รถทำงาน แต่ยังเป็นรถครอบครัวที่มอบความหรูหราอย่างแท้จริงออในด้าน สมรรถนะ Sierra F สองพันยี่สิบหก คือขุมพลังที่แท้จริง ใช้แพลตฟอร์มโมเทียมอันล้ำสมัยของ จี เอ็ม ที่ให้พลังและประสิทธิภาพสูงรุ่นท็อป Denali Edition มาพร้อมๆมอเตอร์คู่ที่ให้กำลังสูงสุดถึง เจ็ดร้อยห้าสิบสี่ แรงม้าและแรงบิด เจ็ดร้อยแปดสิบห้า ปอนด์ฟุต สามารถเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ต่อชั่วโมง ได้ในเวลาเพียงราว สี่จุดห้า วินาที ตัวเลขที่น่าทึ่งสำหรับรถกระบะขนาดเต็มพิกัด แม้เป็นรถไฟฟ้า แต่ก็ยังคงสมรรถนะการลากจูงระดับมืออาชีพ โดยสามารถลากได้ถึง สิบ ศูนย์ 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 ปอนด์และบรรทุกได้ราว หนึ่งพันสามร้อย ปอนด์แบตเตอรี่ขนาดประมาณ สองร้อย กิโลวัตต์ต่อชั่วโมงให้ระยะทางวิ่งกว่า หกร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง และเมื่อชาร์จด้วย ดี ซี Fast Charger สามารถเพิ่มระยะทางได้กว่า หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรภายในเวลาเพียง สิบ นาทีอ Sierra F ยังมาพร้อมๆโหมดการขับขี่ที่หลากหลายเช่น Normal Total Haul Off-Road และ My Mode เพื่อปรับการตอบสนองของพวงมาลัยระบบกันสะเทือนและพละกำลังให้เหมาะกับสถานการณ์ ระบบบังคับเลี้ยวสี่ล้อช่วยให้เลี้ยวง่ายขึ้นในที่แคบและเสริมความมั่นคงขณะวิ่งความเร็วสูง โหมด Crab Walk ที่ล้อทั้งสี่หมุนไปในทิศทางเดียวกันช่วยให้รถเคลื่อนตัวในแนวเฉียงเหมาะสำหรับเส้นทางออฟโรดสุดท้าทาย ระบบช่วงล่างถุงลมแบบปรับระดับได้สามารถยกสูงหรือลดระดับตัวรถได้ สอง นิ้ว เพื่อเพิ่มระยะห่างใต้ท้องหรือช่วยลดแรงต้านลมบนถนนไฮเวย์ GMC ยังติดตั้งระบบขับขี่กึ่งอัตโนมัติ Super Cruise ที่ช่วยให้ผู้ขับสามารถปล่อยมือได้บางช่วง เพิ่มความสะดวกและปลอดภัยในระยะทางไกลระบบเบรกและการควบคุมของ Sierra F ก็ไม่แพ้กันระบบเบรกแบบชาร์จพลังงานกับวงเล็บเปิด Regenerative Braking วงเล็บปิด ช่วยเพิ่มระยะทางขับขี่ส่วนโหมดขับขี่แบบ One Pedal ให้ความนุ่มนวลในสภาพจราจรติดขัดการกระจายน้ำหนักดีเยี่ยม จากแบตเตอรี่ที่ติดตั้งใต้พื้นรถช่วยให้การทรงตัวมั่นคงและคล่องตัวอย่างน่าประทับใจ แม้มีขนาดใหญ่แต่ Sierra F ก็ขับขี่ได้เบาและนิ่งอย่างเหนือชั้นห้องโดยสารถูกเก็บเสียงอย่างดีจนแทบไม่มีเสียงรบกวนขณะขับความเร็วสูงออสำหรับราคานั้น สองพันยี่สิบหก GMC Sierra F เริ่มต้นประมาณ ห้าสิบ ศูนย์ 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 ดอลลาร์สหรัฐในรุ่นพื้นฐาน Elevation รุ่นกลาง เอส ซี อยู่ที่ราว เจ็ดหมื่น ดอลลาร์ และรุ่นสูงสุด Denali Edition พร้อมๆออปชันเต็มรูปแบบจะอยู่ที่ราว เก้าสิบห้า ศูนย์ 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 ถึง หนึ่งแสน ดอลลาร์เมื่อเทียบกับสมรรถนะเทคโนโลยีและความหรูหราถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าอย่างมากสำหรับรถกระบะไฟฟ้าระดับพรีเมียมเช่นนี้คูณ สอง พันยี่สิบหก GMC Sierra F ไม่ใช่แค่รถกระบะ แต่มันคือการปฏิวัติวงการยานยนต์ผสานพลังแห่งประวัติศาสตร์ของ Sierra เข้ากับพลังไฟฟ้าแห่งอนาคต มอบสมรรถนะอันยอดเยี่ยม เทคโนโลยีอัจฉริยะ และความหรูหราสุดล้ำในคันเดียว ไม่ว่าจะใช้ทำงานเดินทางหรือออกผจญภัยรถคันนี้คือคำตอบของคนรักความแข็งแกร่งและนวัตกรรม GMC ได้สร้างนิยามใหม่ให้กับรถกระบะไฟฟ้าอย่างแท้จริง และ Sierra คันนี้คือสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลงนั้นอย่างสง่างามมหาวิทยาลัย